เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราจะพาทุกคนมารีวิว สนามแข่งรถโกคาร์ทที่นครนายกครับผมอ่ะเดี๋ยวมันจะสนุกแค่ไหนอ่ะตามไปดูกันเลยครับ อ้าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่อง ทู เค พี ขอมารีวิวขับรถโกคาร์ทกันนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกของเราเลยนะ นี่ โอ้โหดูรถดิโอ้โห นี่มันออกแนวซุปเปอร์คาร์ปะเนี่ย โกคาร์ทนะอันนี้พี่ปั้นกับน้องข้าวปุ้นเขาจะมารีวิวนะแต่ว่าเด็กๆจะยังจะยังนั่งเอ้ยจะยังขับไม่ได้นะ
คุณเอาคันนี้เหรอ นี่พี่เขาเตรียมไว้ให้แล้ว
เพราะว่าเอ่อตัวเขายัง ขายังยาวไม่ถึงนะอ่าก็จะเป็นผู้ใหญ่เป็นคนขับให้นะครับ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นที่นั่งนั่งได้สองคน
เอาใส่หมวกกันน็อกก่อนเร็ว
เดี๋ยวให้ เด็กๆเขาเลือกหมวกกันน็อกก่อนนี่มาดูหมวกกันน็อกนี่มีหมวกกันน็อกให้ด้วยนะ
เอาไหนอ่ะ เอาสีนะ
ที่นี่เขานับเป็นรอบนะครับ ที่นครนายก มีหมวกกันน็อกให้อ่าเด็กๆก็ต้องมีใส่ <laughs> ต้องใส่ผ้าคลุมผมอย่างนี้ก่อน
อือฮะ
เอออ่าเตรียมอุปกรณ์ safety ก่อนนะครับ นี่ อุ้ยไปอาบน้ำก่อนไหม
ใหญ่ปะ
<laughs> เอาเอาหมวกเล็กไหมลูกเอาหมวกแบบพอดีไหมนี่นี่ของเด็กก็มีน่ารักน่ารักนี่ ฮะอันนี้มันของผู้ใหญ่
อันนี้มันของผู้ใหญ่มั้งจ่อยนู่น
ไออันนี้ของเด็กหรือเปล่า
หมวก หมวกเด็กอยู่นู่น
โอเคอ่ะอ่ะอันนี้ของเด็กมั้งหรือเปล่า
ใส่ได้เหรอ
ลองใส่ดิ โอ้อ่ะเดี๋ยวเราต้องมาใส่อุปกรณ์อย่างนี้กันก่อนนะเพราะว่าเด็กๆใส่กันหมดแล้วเหลือพ่อใส่ยังไงอะคุณ
ก็ใส่ไปเถอะ
นี่เหรอ นี่นะ แล้วก็นี่หมวกกันน็อก โอ้ อ่ะไม่มีตัวล็อก
มีดิเขาก็มีทุกอันตัวนี้ไม่มี เอาอันใหม่ อันนี้ไม่มี นู่นสีแดงนู่นไป
<laughs> ตัวนี้ไม่มีตัวล็อกอ่ะขอสีแดงนะขอเท่ๆเลยนะ
เอามา
ไอ้
เรียบร้อยยัง
ต้องปรับให้มันพอดีใช่ไหม
ฮะเอาสีอะไร เอาสีเขียวไหม
โอเค
พ่อจะได้อยู่ข้างหลัง
อ่ะ
โอ้
อ่านี่นะครับตอนนี้น้องข้าวปุ้นกับคุณแม่นะครับขึ้นคันสีเขียวนะนี่ก็จะมีพวงมาลัยทั้งของเด็กก็มีพวงมาลัยให้ด้วยนะมีพวงมาลัยทั้งทั้งสองที่นั่งเลยแต่พวงมาลัยหลักจะเป็นของด้านขวามือที่เป็นผู้ใหญ่เป็นคนขับนะครับอันนี้ก็ให้กี่รอบนะสิบหกรอบใช่
จะขับเบนวะเนี่ย อันนั้นเบรก สิบสี่
สิบสี่รอบครับอ่านับเป็นรอบเอานะเอาละครับตอนนี้เราก็ได้มานั่งรถของตัวเองแล้วนะครับก็คือพ่อกับพี่ข้าวปั้นเนี่ยจะนั่งรถสีเหลืองนะพวงมาลัยก็จะมีทั้งของคนขับแล้วก็ของข้างคนขับนะครับโอ้ของแม่ปล่อยตัวออกไปแล้วว้าวอ้าวเดี๋ยวเราตามกันออกไปติดๆกันเลยไป โอ้โห ทุกคนครับจะบอกว่าพวงมาลัยนี้มันค่อนข้างหนักมากเลยนะ เพราะว่ามันไม่มี power มาช่วยนะ แล้วดูคันของแม่กับน้องข้าวปุ้นดิโอ้โหนำลิ้วไปไกลเลยนะ อันนี้ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะทุกคนสำหรับแรงสั่นสะเทือนนี้ก็มีพอสมควรเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเด็กเล็กๆนี่ยังเล่นไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้องใช้แรงในการควบคุมพวงมาลัยค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับตัวบังคับนี่ก็จะมีแค่คันเร่งกับเบรกแค่นั้นเองนะครับ มีแค่สองอย่างแค่นั้นเอง และในที่สุดเราก็ครบจำนวนรอบที่เขากำหนดมาให้แล้วนะครับ และเราก็ยังได้แถมเพิ่มอีกด้วยนะ ซึ่งหลายรอบมากๆเรียบร้อยไปแล้วนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูสีหน้าของนักแข่งกันเลยนะครับ นี่เจ้าคันเขียวนะ มีคุณแม่กับน้องข้าวปุ้นนะ โอ้ หัวเปียกกันมาเลยนะครับ เพราะว่าเราเล่นกันตากแดดนะ ดูดูคันเหลืองของพี่ข้าวปั้นนี่โอ้โห เดี๋ยวดูดูน้องข้าวปุ้นนี่ผมหัวเปียกมาเลย เอามาดูคันเหลืองดิ โอ้โห นั่งงอยเลยนะครับ นี่ของเราเป็นเบอร์เจ็ดนะคันสีเหลืองส่วนของน้องกับคุณแม่นี่เป็นคันเขียว นี่เฮ้ยดูดูความสปอร์ตของเขาดิ อ่ะออกมาจากรถได้แล้วครับ เอาละครับ ก็ถือว่าสนุกนะครับ ในความแรงของเครื่องยนต์นี้ถือว่าใช้ได้เลยนะ เหมาะสำหรับผู้ใหญ่หรือว่าเด็กโตนะ ใครที่ชอบกิจกรรมประมาณนี้นี่ก็แนะนำเลยนะที่นครนายกนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรนะ รถโกคาร์ทใช่ไหมอ่า ใครที่สนใจนะก็มาได้เลยนะ แต่ว่าอาจจะต้องแบบตากแดดนิดนึงเพราะว่ามันเป็นกีฬากลางแจ้งนะครับ นี่เราเล่นเสร็จแล้วเราก็ต้องมาคืนอุปกรณ์ตรงนี้นะ อ่าสำหรับใครที่ไม่ได้ลงเล่นนะสำหรับคนผู้ติดตามนะก็สามารถมานั่งชมมานั่งดูอ่าเล่นตรงนี้ได้นะครับนี่มีที่นั่งให้เป็นเคาน์เตอร์ประมาณนี้เลยนะครับนี่ดูสนามตรงนี้ก็สามารถสั่งเครื่องดื่มมานั่งกินเย็นๆเพื่อดูเพื่อนๆหรือว่าลูกหลานเล่นได้นะ ดูนะ อันนี้สำหรับที่นั่งเดียวนะครับ นี่ดูดูครับโอ้โหชิลมากอุ้ย นี่อันนี้คือแบบเดียวนะนี่อย่างนี้เลย อ๋อ ประมาณนี้เลยโอ้โห อ่าต้องมาเบรกสตาร์ท <laughs> โอ้มีต้องจอดถ่ายรูป act นิดนึงต้อง act นิดนึงนี
จอถ่ายรูปจอถ่ายรูป
่ อ่าแบบเดียวก็จะแบบกระชับหน่อยนะครับโน่นมาแล้วแบบเดียวนี่ถ้าผู้ใหญ่ก็จะนั่งได้พอดีนะ นี่ก็จะเหยียดขาแนวสปอร์ตนิดนึงประมาณนี้เลยปึ๊บ ไปอย่างนี้เลย เอาละครับ นี่ก็คือการรีวิวแบบคร่าวๆของการมานั่งรถโกคาร์ทครั้งแรกของพี่ข้าวปั้นกับน้องข้าวปุ้นเลยนะแต่ว่าน้องๆยังไม่ได้ลงมือขับด้วยตัวเองนะเพราะว่ายังเป็นเด็กเล็กอยู่นะครับซึ่งโกคาร์ทที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายนะใครสนใจก็มาเที่ยวที่นี่ได้เลยนะครับ